สวัสดีค่ะ มาในป่าอีกแล้ว
สิริ เลี้ยวทางไหน ไปทางไหน อ้าวอีห่านี่ไม่บอกเฮ้ยไปทางไหนวะ ตามยายนั่นบอก
มั่วแล้ว
ซ้าย แมนบอก
ไม่เห็นมีรถเลย
อีก800 เมตรเลี้ยวซ้าย
800 เมตร
จะเลี้ยวซ้ายยังไง เลี้ยวซ้ายก็ตกทุ่งนามึงไม่เห็นหรือไง
ก็มันบอกว่าอีก800 เมตร ไหนไม่เห็นมีใครเลย ตามหาสาวนุ่นนะคะ
ไม่เห็นมีรอยรถเลย
สาวนุ่นบอกว่าให้มาดูรถให้ รถไปชนตอรถไม่แรง
รถชนต่อปุ๊บไม่แรงเหมือนไม่มีรถหกล้ออะรอยรถอะ
ก็ไม่มี ถูกไหมอ่ะ
ไม่รู้แหละสิริ ผมมาถูกไหม สิริจ๋า
มันไม่มีรอยรถเออเออเออโอ๊ย เบรกแน่ หน้าหนู ไม่เห็นมีรถรอยรถเขา โทรถามดูสิ
ตอนนี้ฉันอยู่ไหน
เราจะไปรู้กับมึง
นี่คือแผนที่สำหรับตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาทสุรินทร์ 32140
อ้าว
จนมาถูกไหม
ฉันมาถูกไหมสิริ
ไม่เห็นแต่มอไซค์ไม่มีใครเลย
ทางนี้เป็นทางรถใหญ่ไหม
เลี้ยวซ้ายแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ห่วย ถามอีนี่อีนี่ไม่ตอบ
อะไรนะเบี่ยงอะไรนะเมื่อกี้นี้
อยู่ตรงไหนนะ
อ๋อ ซ้าย ใช่ไหม
โอ้ย นุ่นเอ้ย
แถวนี้เขาเกี่ยวข้าวกันหมดเนาะ
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
เบี่ยงขวาเล็กน้อย เออมันหลุมมันให้เบี่ยงขวา
เอ้ย
เออเออ ขนาดเบี่ยงแล้วเด็ก ไง
ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร
ไกลจัง ไม่มีแถวนี้เขาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว ไม่มีเหลือเลย เห็นรอยรถไหม
ยัง
เอา แล้วเรามาถูกไหมเนี่ย
ไม่
ฮะ ไม่แล้วมาทำไมล่ะ โอ้ ทางมีกระดิ่ง ดีนะทางมันไม่แคบ
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้าย
เอานึกว่าจะถึงแล้ว อ๋อนู่น อยู่กับคูโบต้าเหรอ
เลี้ยวซ้าย
โอ้ย เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงทางเลี้ยวเลย ฝั่งนี้น้ำท่วมเหรอ
อีก 600 เมตรเลี้ยวขวา
นี่600 เมตรเลี้ยวขวา ไม่มี ไม่มีรถหกล้อ มาถูกปะเนี่ย เออ ไอ้นั่นอยู่ไหนวะปวดแขนแล้ว ไม่ใช่นะเนี่ย
นี่ใช่ตายอดไหมนี่
ไม่ใช่ คนละเจ้าแล้ว
โอ้
มาไม่ถูก
ตาย
เดี๋ยวเด้อ มันไม่ใช่ทางเลี้ยวอย่ามอง นี่ไง เห็นเทเลอร์แล้ว
เห็นแต่เทเลอร์ รถเกียร์อยู่ไหน ใช่ไหมน่ะ
เดี๋ยวมาไม่ถูก อู้ทางแคบมากเลย
ไอ้นุ่นมันเอารถเข้าไปได้ไงวะ
เจอแล้ว
แต่ยอดแต่ยอด
ถอยตูดได้ไหมอ่ะ เอาไม่ถอยตูด
นุ่นจะไปขายข้าวบ่ พ่อสวัสดีครับ จะไปขายข้าวบ่ ไปขาย
ไปขาย อู้ใส่เต็มเลยไหม นุ่นเอาข้าวไปขาย เรามาถึง ออเดอร์
นอก ใครนอนกระท่อม
อู้ เออ ทำไมนะนุ่นให้มาทำอะไรให้นะ
ให้มันจูนรถ ฮะ
พูด
ก็ให้มาจูนรถไงก็พูดจูนรถ
เอาก็จูนแล้ว
ไม่ใช่มาดูว่า มันเป็นอะไรทำไมเสียงเทอร์โบมันไม่ออกมันเป็นเพราะอะไร
แล้วยังไง
มันก็ต้อง ยังไม่เห็นรถไง เห็นโอ้ย
เอาก็เห็นแล้วทำไมบอกว่ายังไม่เห็นรถ
ยังไม่ได้เอาคอมไปจับดูอะไรอย่างงี้นะ เช็คข้อมูลดูก่อน
ค่ะเดี๋ยวรอสาวนุ่นเอารถมาก่อนนะคะตอนนี้นุ่นก็ไปขายข้าวอยู่นะคะเดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้
ใช่
ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้
บายบาย
บอ
อ้าวโบแล้วกดวางทำไม
ล้ำจัง